ในหัวข้อนี้ที่พูดถึงแผนสำรองไม่สามารถ วางแผนทางการเงินเพื่อดำเนินธุรกิจแต่ผิดพลาดหรือสถานการณ์หนักเกินไป คำถามนี้ ก็ต้องถามครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคำตอบ สถานการณ์ยากเกิน ยี่สิบสาม oncafe เกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ ของที่ขอไม่ได้เกินความจริง แต่หากลงทุนกระปิดกระปอยอีกก็ยากที่จะรับมือกับความรุนแรงของสถานการณ์ที่ยากเกิน แต่ยิ่งนานวันโอกาสในการแข่งขันก็ลดลง วันนี้มีอะไรครับ คนละครึ่ง นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะเปิดตัวในสภาวะการที่เขามีกำลังซื้อ จบไหมครับ จบ ถามว่าผ่านไปเดือนนึงเขาใช้เงินหมดไหมครับ พันห้า เกลี้ยง แน่นอนชัวร์ การขอส่วนแบ่งทางการตลาดนะทางการตลาดนะครับ ไม่ใช่การตลาดนะ เดี๋ยวขออนุญาตแก้นิดนึง ทางการตลาดนะครับ ทางการตลาดเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เอ๊ะ เราเมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้เราพลาดไหมพลาดจะพลาดพลาดอย่างแรงนะครับ เพราะว่าการวางแผนในการประคับประคองสิ่งเหล่านี้นะครับ กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีการสนับสนุนอย่างแท้จริง มองเหมือนกับเราเป็นภาระ มองเหมือนกับเราเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดอะไร หนี้ศูนย์ให้กับกองทุนคนพิการ แต่จริงๆแล้วจริงๆกองทุนพิการน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เขาเนี่ยได้สินค้า แล้วก็ผนวกเข้ากับอะไร หน่วยงานอื่นที่ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ใช่ไหม ทำให้เขามีสินเชื่อที่แบบมีหลักประกันได้มากขึ้น หรืออาจจะ ทำแผนธุรกิจที่มีการฝึกอาชีพให้กับเขา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อแผนการลงทุน เอ้า ลูกชายหัวเราะอะไรลูก มานี่ไหม ลูกชายผมคงขำที่ผมพูดนะครับ แผนการลงทุน ถ้าผมกลับแผนการลงทุนได้ อ่ะหัวเราะใหญ่เลย เอาล่ะ ผมอาจจะเลือกการลงทุนแบบนี้ จริงๆก็เลือกมาก่อน ข้อที่หนึ่งเลือกแน่ คือลงทุนจากเงินเหลือของรายได้ เก็บไว้เพื่อทำในสิ่งที่ฝัน แต่ปัญหาก็คือ ปัญหาก็คือ เรา เราไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ครับ เราไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ครับ นั่นก็คือเรื่องของ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เรื่องของความเป็นจริงนะเรื่องของความเป็นจริงในโลกใบนี้ นั่นก็คือ ช่วยตัวเองอย่างเดียวเลย อย่าเพิ่งช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าอะไรก็ตามอย่าช่วย ไม่ว่าใครก็ตามเคยดีกับเรา ไม่ว่าใครก็ตามที่มีความสัมพันธ์กับเรา รู้จักเราช่วยเหลือเกื้อกูลเรามาก่อน หรือลูก ง่ายๆลูก พูดสรุปง่ายๆไม่ต้องมาช่วยลูกปล่อยอยู่ตรงนี้นะ ใครจะด่าก็ช่าง หรือไม่ก็ไปสถานสงเคราะห์ที่เขาให้เซ็นบอกว่าถ้าลูกตายก็ยินยอมนะ ผมเคยทะเลาะกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะ ผมทำหนังสือเลยนะหนังสือเป็นคู่มือว่า เปลี่ยนสถานสงเคราะห์เป็นโรงเรียนเถอะ เพราะอะไร ก็คุณก็เห็นแล้วว่ามูลนิธิหลายๆอย่างนะสามารถ ทำให้ เด็กๆเนี่ยที่แย่ๆในสายตาคุณน่ะต้องส่งสถานสงเคราะห์แล้วก็เซ็นสัญญาว่าตายก็ไม่ต้องรับผิดชอบ เขาทำให้ลูกของผมดีขึ้นได้ ตอนนั้นผมทำสไลด์โชว์ ทำทุกอย่าง เพื่อยืนยันว่าผมนะก็มีความรู้ มีความเข้าใจแต่ผมไม่มีความกล้าหาญหรอกเพราะผมไม่ได้เคยสัมผัสเด็กๆอย่างพวกคุณไงใช่ไหม มันเลยเป็นจุดที่ยอมรับว่าหรือเรามันถูกต้องตกเถียงเหมือนกับเราต้องตกเถียงกัน และเขาก็เป็นผู้ชนะแต่เราเป็นผู้พ่ายแพ้ จากนั้นก็เลยจำเป็นต้องขึ้นลงขึ้นศาลเอาลูกผมเข้าโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา นี่คือจุดที่แตกหักที่สุดในชีวิต คุณคิดว่าข้อสองผมจะทำได้ไหม ผมมีความเป็นมนุษย์พอ ผมทำไม่ได้ ข้อสาม ขอกู้กองทุนปลอดดอกเบี้ยแต่เนิ่นๆก็คือกองทุนคนพิการนะ อะไรก็ตามที่มีกองทุนปลอดดอกเบี้ยกู้ไปก่อนเนิ่นๆเลยเพราะอะไรได้ยากและถูกตัดด้วย อย่างน้อยๆอ่ะข้อที่สี่อ่ะ เราทำต่อจากนี้ทันที ขอกู้สินเชื่อส่งเสริมอาชีพจากสถาบันการเงินเพราะตอนนี้เราจะมีกำลังพอจะขอสินเชื่อได้เอาที่ไปค้ำประกันนู่นนี่นั่นได้เงินมาวางแผนธุรกิจคุยกับเขาเขากว่าจะผ่านธุรกิจเขาก็ต้องมากลั่นกรองแผนธุรกิจให้เรา เขาจะแนะนำนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการทำอาชีพคุณให้มีความมั่นคงขึ้น ไม่ใช่ปล่อยสินเชื่อง่ายๆนะแต่ว่าเขาจะขัดเกลาให้เราไปเขาก็ปรึกษาหารือแผนธุรกิจตรงนี้เราปรึกษาอาจารย์มหาลัยนู่นนี่นั่นจนแผนธุรกิจผ่าน นั่นหมายความว่า พอเวลาผ่านไป สิ่งนี้แหละ เราอาจจะแบบอืมรู้สึกว่ามีปัญหานู่นนี่นั่น ไอ้ข้อที่สามเนี่ยก็อาจจะมาช่วยเราทัน แม้ว่าจะเป็นเงินที่ถูกตัดออกงบออกก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือองค์ความรู้ครับ แผนการลงทุนของกองทุนคนพิการเนี่ยผมขอเสนอแนะอย่างนี้ อันนี้ก็พูดถึง มูลนิธินะครับเอกชนที่จะมาช่วยพวกเรานะครับเป็นสังคมที่มีจำนวนประชากรประมาณสองล้านคนมีประชากรที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ประมาณ ห้าหมื่น คนนะหรือ สองหมื่น คนผมจำตัวเลขไม่ได้ เดี๋ยวต้องดูต้องสอบถามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะว่า ตรงเนี้ยตัวเลขที่ประชากร คนพิการเนี่ยที่อาจจะเป็นภาระให้กับครอบครัว หรือว่าตัวเองก็ต้องแบบอยู่อย่างในสถานสงเคราะห์อะไรเงี้ยนะมีสัดส่วนแบบไหนนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งร้อยคนเนี่ยค่าแรกเป็นการดูแลคนพิการหนึ่งคนเนี่ยจะได้เงินหนึ่งแสนกว่าบาทต่อปี ที่เฉลี่ยแล้วประมาณ เก้าพัน เก้าพัน บาทต่อเดือน ก็พอดีไหมดีไหม จริงๆแล้วมีโรงงานเอกชนหลายคนเนี่ยต้องการเอาเงิน เก้าพัน บาทมาให้ผู้สุให้คนพิการโดยเซ็นว่าเป็นลูกจ้าง แต่ถ้าให้จริงก็ถือว่าดีแต่ว่าดีไหมก็ไม่ดีเพราะไม่ได้ฝึกเรื่องของอาชีพให้เขา แต่ถ้าเกิดว่าการเพิ่มเติมแก้ไขพระราชบัญญัติว่า บริษัทไหนต้องการทำกิจกรรมส่งเสริมช่วยเหลือคนพิการหรือครอบครัวคนพิการ คุณสามารถทำได้ หนึ่ง เงิน เก้าพัน นี้ดูแลคนพิการ นะหรือมีมูลนิธิของคุณเองในการช่วยเหลือเรื่องของการระดมทุน พวกค่าปลาอาหารนะแล้วก็เงินทุนให้เขา ทุกเดือนเดือนละ เก้าพัน เนี่ยก็ถือว่าก็จะไปช่วยลดหย่อนภาษีคุณได้ สอง คนในครอบครัวนั้นสามารถฝึกอบรมต่างๆได้แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ อย่างผมทำเว็บไซต์เนี่ย เว็บไซต์เนี่ย ให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหม ขัดเกลาดูล้างผ้าล้างตาแล้วก็จัดภาพ คุณอาจจะบอกเฮ้ย เอาคนพิการมานี่ไม่สมเพชเหรอ เราก็ทำกิจกรรมร่วมกับเขาสิกิจกรรมอะไรก็ได้ส่งเสริมพัฒนาการเขากระตุ้นงานกิจกรรมสันทนาการกับเด็กๆกับคนแก่กับอะไรที่เป็นคนพิการก็ได้ แล้วก็สินค้าเหล่านั้นก็จะอยู่ในในหมวดของการนำเสนอด้วย ได้ไหม ในเรื่องของมนุษยธรรม ในเรื่องของกฎหมาย ถ้าได้นั่นหมายความว่ากิจกรรมเหล่านี้จะมีคนมาคลุกคลีกับคนพิการมากขึ้น แล้วก็มีเม็ดเงินให้กับเขาแล้วเขาก็แลกในเรื่องของกิจกรรมสาธารณประโยชน์เป็นการโฆษณา ประชาสัมพันธ์ในอีกมุมหนึ่งสำหรับกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้กับองค์กรเหล่านั้นได้ด้วย แล้วคุณลองคิดดูเขาก็ต้องมีมูลนิธิที่จะมีเงิน support มากขึ้นมากขึ้น ดีไหม เยี่ยมเยียนพบปะกลุ่มคนพิการ รวมกลุ่มกันหรืออาจจะเป็นตามบ้าน ดีไหม ผมว่านั่นคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากกว่านั้นในเรื่องของอาชีพครับนั่นก็คือเรื่องของการช่วยเหลือ ภาคธุรกิจอาจจะเข้ามา ช่วยเหลือในเรื่องของธนาคาร เอส เอ็ม อี มหาวิทยาลัยนะครับนักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่อาจจะเป็นนักธุรกิจแหละที่มีประสบการณ์ประสบความสำเร็จ อาจจะมีทีมงานบริษัทของเขาอาจจะสร้างหน่วยงานนี้ขึ้นมา แล้วจะส่งเสริมธุรกิจจริงๆ อาจจะใช้วัตถุดิบของบริษัทในเครือเครือสหพัฒน์ เครือโลตัสเครือแมคโครเครือ ซี พี นั่นแหละนะ อะไรอย่างเงี้ย ใช้วัตถุดิบเหล่านั้น แล้วก็ยังบริหารจัดการเรื่องของกองทุนพิเศษเพื่ออะไร เพื่อให้เขาสามารถที่จะ ต่อลมหายใจได้ ถูกไหมครับ ถ้าสมมติว่าเขามีแผนธุรกิจนี้สินค้าเหล่านี้ซื้อกับผู้ประกอบการเหล่านี้ที่ให้การสนับสนุนทำแผนธุรกิจร่วมกัน ผลักดัน ให้สามารถประกอบอาชีพได้จริงๆนั่นหมายความว่าการขอการกู้เงินที่จะให้ก็ไม่จำเป็นต้องให้เต็มจำนวนแล้วเพราะเขาได้รับการช่วยเหลือจากผู้ประกอบการ แผนที่สองก็คือในเรื่องของ การวางแผนเรื่องของแฟรนไชส์ แฟรนไชส์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ก็เหมือนกับแผนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งแผนที่หนึ่ง เขาอาจจะไม่สามารถซื้อของกับผู้ประกอบการก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะนอกเหนืออาจจะเป็นสินค้าที่แปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตรอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเอาละ ก็ต้องมีการกู้เนาะแต่ว่าแผนธุรกิจเหล่านั้นนะจะถูกคัดกรอง เปิดร้านอาหารก็ต้องมีฝีมือมีการตรวจสอบคุณภาพต่างๆฝึกให้เขาภายในสี่เดือนเขาสามารถนำเสนอ เรื่องแผนธุรกิจแล้วก็การยืนยันจากคณะกรรมการได้ว่ากรรมการที่เป็นคนสนับสนุน เป็นทีมของเขาอะนะเหมือนกับ เป็นคนที่ปั้นเขาให้เป็นนักธุรกิจได้หรือว่าเป็นคนที่ประกอบอาชีพนั้นได้ สามารถนำเสนอร่วมกันให้กับประธานหรืออนุกรรมการได้ว่า ธุรกิจนี้ผ่านแน่ เพราะเราขัดเกลามาแล้วสี่เดือน ทั้งการวางแผนทั้งการส่งไปอบรมทั้งการที่ได้ความรู้แล้วก็ปฏิบัติได้ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งอาจจะมีสถานประกอบการที่ให้การอบรมเช่นฝึกกาแฟ ทำสปาเกตตี้ทำอาหาร ฝรั่งทำอาหารไทย เนี่ยฝึกซ่อมวิทยุซ่อมเครื่องจักรอะไรเงี้ยนะทำเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยนะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นการสร้าง connection ให้กับเขาที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า connection นะหรือเป็นการสร้างโอกาสในการเชื่อมโยงกับธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับเขา ได้อย่างเต็มที่เป็นการ สร้างต้นทุนทางธุรกิจให้กับเขาได้อีกทางนึง ไม่ใช่เม็ดเงินแต่เป็นต้นทุนทางธุรกิจ จากนั้นเนี่ยคุณก็ปล่อยกู้ให้เขาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็จะมีเครือข่ายเหล่านี้ประคับประคองเขาจนเขา jump start ได้ก็คือเริ่มต้นธุรกิจได้เต็มจริงๆหรือถ้าธุรกิจเขาต้องการปรับปรุงให้ดีขึ้นฟื้นฟูให้ดีขึ้นก็สามารถทำได้เลย แผนที่สองเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของแฟรนไชส์ ถ้าแฟรนไชส์มาเนี่ยนะครับการผ่อนชำระต่างๆผ่านแฟรนไชส์เนี่ย ได้แล้วสตาร์ทได้แล้วแต่ว่าวัตถุดิบต่างๆที่อาจจะต้อง เขาต้องมีการขอเพิ่มหรือ อุปกรณ์อื่นที่นอกเหนือจากแฟรนไชส์ให้ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมเขาด้วย ตรงนี้ควรจะมีและควรปรับเปลี่ยน เงื่อนไขด้วย ควรคำนึงถึงสภาพคล่องของเขาด้วยเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถหมุนเวียน ให้สภาพคล่องได้ในการจุดเริ่มต้นเช่น มีไหมมูลนิธิเพิ่มเติมนะ ทุนสำหรับเริ่มต้น ให้เปล่า หมื่นสองหมื่นคือต้องมีกองทุนพิเศษนี้เพื่อให้เอกชนเข้ามาระดมทุนตรงนี้ให้เขา แต่ไปโกงเขานะ ชอบโกงกันนักพัฒนาสังคมด้วยความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยประเด็นสำคัญที่สุดคือมีกรณีทุจริตคอร์รัปชันเยอะมากบ่อยมาก ตั้งแต่ยุคเผด็จการคสช.อันนี้คือที่เขาพูดกันนะนะ ก็คือยุคที่มีการปฏิวัติรัฐประหาร ก็ยังมีการทุจริตยังกล้าทุจริต มาในยุครัฐบาลการเลือกตั้งภายใต้การดูแลของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ยังมีการทุจริต แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็ยังกล้าทุจริตด้วยค้าที่บอกค้าความตายเลยเข้าใจแล้วว่าการทุจริตเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนกับตัดโอกาสของคนทำงานด้วยกันแทนที่จะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะก็ไปโกงโกงโกงงานเพื่อนโกงเงินเพื่อน หรือว่าไปโกงคนพิการอะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้เรามองภาพลักษณ์ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือแม้แต่เรื่องข่าวของกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงการบริหารจัดการของรัฐบาลภายใต้แกนนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตั้งแต่เป็นคสช.รวมถึงรัฐบาลปัจจุบัน เริ่มไม่ค่อยมั่นใจ เพราะฉะนั้นผมจำเป็นที่ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า เป็นไปได้ไหมที่เราจะยื่นข้อเสนอนี้ ให้กับทางรัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคีเอกชนมูลนิธิรวมถึงสมาคมคนพิการ นะครับอาจจะถึงขนาดสมาคมผู้สูงอายุไปด้วยเพราะมีกองทุนสำหรับการกู้ยืมเช่นกัน สิ่งเหล่านี้น่าจะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งไหม นะครับ แล้วก็จะทำให้การผลักดันอาชีพเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีเว็บไซต์ที่แสดงผลงานเขาหรือว่าช่องทางในการที่จะรวมกลุ่มกันให้เขาไลฟ์สด เรื่องการรีวิวสินค้าการไลฟ์สดเรื่องการขายสินขายสินค้าของเขา ทำให้เป็นจุดขาย นะครับในยุคนี้โควิด สิบเก้า และถ้าเกิดวันหนึ่งที่สามารถเปิดบูธได้ก็มาจัดบูธกันมีการสัมมนาพูดคุยกันจริงๆจังๆ แบบว่าทำให้คนอื่นเขารู้จักสังคมคนพิการครอบครัวคนพิการการดูแลคนพิการแล้วรู้สึกว่าเอ้า สังคมเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ เอ้าเขามีศักยภาพกันขนาดนี้เลยเหรอถึงแม้จะดูดูว่าไม่น่าเป็นไปได้แต่เขามีความรู้สึกอย่างไรลึกซึ้งอย่างไรบ้าง อย่างนี้เป็นต้นบางคนก็ผิดพลาดล้มเหลวเราก็จับมือกันเพื่อให้ขึ้นมาเป็นเป็นครอบครัวเดียวกันได้ไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมจึงขอเสนอแนะแบบนี้ครับ และในช่วงต่อไป ผมคงจะต้องพูดถึงเรื่องธุรกิจของตัวเองจริงๆจังๆในโอกาสของการทำธุรกิจครับ ช่วงหน้าว่าธุรกิจผมที่สร้างรากฐานมาอาจจะลุ่มๆดอนๆเพราะเราไม่ได้เป็นนักธุรกิจ นะครับรับราชการเรียนเรื่องของ Public Policy เป็นหลักคือการให้เปล่า ก็จะชอบทำอะไรฟรีๆตลอด แต่ตอนนี้ต้องคิดเรื่องของผลกำไรตอบแทนที่เหมาะสม ดังนั้นโอกาสทางธุรกิจที่ ยี่สิบสาม on Cafe มีอะไรบ้าง ช่วงหน้าเรามาต่อกันครับ